พอดีส่วนตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาสรับฟังบทสัมภาษณ์ของ Satya Nadella และก็ Sam Altman นะครับที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Bloomberg มีเรื่องราวหลายอย่างเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI ที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับแต่มันมีคำถามหนึ่งนะครับที่พิธีกรได้สัมภาษณ์ Sam Altman โดยถามว่าเด็กๆควรที่จะเรียนอะไรนะครับในยุคนี้เพื่อให้สามารถที่จะเอาตัวรอดในโลกยุคอนาคตได้เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับใน EP นี้มาพูดถึงเรื่องราวหนึ่งที่พอดีได้มีโอกาสรับฟังจากบทสัมภาษณ์ของ Sam Altman นะครับที่เป็น CEO ของ OpenAI ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจจริงๆนะครับว่าทักษะที่เด็กๆควรเรียนรู้ในวันนี้นะครับเพื่ออนาคตการทำงานในวันข้างหน้าเนี่ยมันควรเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโลกในอนาคตเนี่ยเราแทบจะจินตนาการไม่ค่อยออกเลยนะครับว่าอัตราเร่งในการพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยี AI เนี่ยมันจะพาโลกของเราก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมากแค่ไหนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็นเทคโนโลยีอย่างอินเทอร์เน็ตที่โอ้โหปฏิวัติทุกอย่างนะครับเปลี่ยนแปลงโลกอย่างรวดเร็วนะครับโลกยุคก่อนๆที่มีวิวัฒนาการมาเป็นร้อยเป็นพันปีในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการพัฒนาของมันเนี่ยไม่ได้พัฒนาในอัตราเร่งสูงนะครับแต่ว่าเมื่อเทคโนโลยีอย่างอินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาโอ้โหเรียกได้ว่าช่วง 50-100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ คนที่อยู่ใน gen เก่าๆนะครับตัวอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคน Gen Y นะครับซึ่งสัมผัสอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับตั้งแต่คอมพิวเตอร์ยุคแรกๆนะครับที่โอ้โหเป็นหน้าจอ Command Prompt การเกิดขึ้นของอินเทอร์เน็ตการเกิดขึ้นของมือถือสมาร์ทโฟนนะครับการมี Search Engine ที่ปฏิวัติข้อมูลข่าวสารไปตลอดกาลนะครับการพัฒนาของโลกเราเนี่ยมันพัฒนาด้วยอัตราเร่งในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้เองนะครับเมื่อเทียบกับโลกในยุคก่อนหน้านั้นนะครับที่ไม่ได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วเหมือนที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเทคโนโลยีอย่าง AI เราเห็นศักยภาพของมันนะครับว่ามันมาช่วยเหลือเราได้มากมายขนาดไหนและมันจะเกิดวิวัฒนาการต่างๆเนี่ยขึ้นรวดเร็วมากๆในอนาคตนะครับและโลกที่เราเห็นในวันนี้เนี่ย มันจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงนะครับในโลกยุคที่ลูกๆของเรานะครับเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาอีก 10-20 ปีนะครับเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้างทั้งเรื่องการงานการใช้ชีวิต ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังจินตนาการไม่ออกนะครับว่ามันจะก้าวไปถึงระดับไหนนะครับคำถามที่สำคัญก็คือแล้วเด็กๆในยุคนี้เนี่ยควรที่จะเรียนรู้ทักษะอะไรนะครับไม่เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าทักษะที่เรามองในตอนนี้มันอาจจะรุ่งในตอนนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ popular หรือว่าได้รับความนิยมเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับเอายกตัวอย่างที่คนยุคผมประสบพบเจอมานะครับในช่วงที่เรากำลังตัดสินใจในเรื่องอนาคตการเรียนว่าเราจะมุ่งหน้าไปทางไหนส่วนตัวผมยังจำได้เลยนะครับในตอนนั้นมีข่าวใหญ่มากๆนะครับในปี 1997 นะครับสื่อมวลชนทั่วโลกเนี่ยเสนอข่าวความสำเร็จในการโคลนนิ่งแกะดอลลี่นะครับซึ่งเจ้าแกะดอลลี่เองเนี่ยเป็นแกะเพศเมียที่ถูกโคลนนิ่งจากห้องทดลองของสถาบันวิจัยในประเทศสกอตแลนด์นะครับแม้ว่ามันจะไม่ใช่สัตว์ตัวแรกที่ถูกโคลนนิ่งแต่ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวแรกนะครับที่โคลนนิ่งได้สำเร็จถ้าใครฟังข่าวในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับและมันทำให้เรานึกภาพไปถึงอนาคตเลยนะครับในตอนนั้นว่าความสำเร็จจากการโคลนนิ่งแกะดอลลี่นะครับมันถือได้ว่าเป็นการปฏิวัติมุมมองของวงการวิทยาศาสตร์และการแพทย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเซลล์ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมองว่าเมื่อไข่ที่ปฏิสนธิแล้วก็พัฒนาเป็นสัตว์หลายเซลล์จะไม่สามารถถูกพัฒนาต่อเป็นเซลล์อื่นได้นะครับแต่ว่าการโคลนนิ่งดอลลี่ได้สำเร็จเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงความเชื่อนั้นไปอย่างสิ้นเชิงถ้าเป็นเด็กๆในยุคนั้นจินตนาการโลกอนาคตนะครับโอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นมีมนุษย์โคลนนิ่งโอ้โหเทคโนโลยีด้านนี้เนี่ยมันดูน่าสนใจมากๆนะครับในตอนนั้นซึ่งผมคิดว่าเด็กๆในตอนนั้นหลายคนเนี่ยก็เริ่มหันมาสนใจในสาขาวิชาเหล่านี้หลังจากได้เห็นข่าวนี้นะครับซึ่งเมื่อตัดภาพมาในปัจจุบันนะครับอาชีพในสาขาดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ฮอตฮิตเหมือนอาชีพในแขนงอื่นๆนะครับหรือในช่วงเดียวกันนั่นเองนะครับในยุคที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับยังจำได้เลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคะแนน Entrance นะครับสาขาวิชาวิศวกรรมโยธานะครับซึ่งอาจจะเคยยอดฮิตในยุคก่อนหน้าเนี่ยคะแนนตกลงฮวบมากๆนะครับแทบจะอยู่ท้ายๆในสาขาวิศวกรรมเมื่อเทียบกับแขนงอื่นๆเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าใครจะไปคาดคิดนะครับว่าตัดภาพมาที่ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์รวมถึงการก่อสร้างโครงการต่างๆยักษ์ใหญ่เมกะโปรเจกต์มากมายนะครับทำให้วิศวกรสาขานี้เนี่ยได้รับความนิยมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรที่เราเห็นว่ามันรุ่งใน วันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่นะครับเมื่อผ่านพ้นเวลาไปอีก 10-20 ปีข้างหน้าอาชีพที่ ดูเหมือนจะบูมมากๆนะครับในตอนนี้แล้วก็เด็กๆในยุคนี้เนี่ยหันมาสนใจเริ่มมา coding กันตั้งแต่เด็กนะครับแต่ใครจะไปรู้นะครับว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรมนุษย์เยอะๆในการพัฒนาโปรแกรมอีกต่อไป ถ้าเราเห็นศักยภาพของตัว Copilot ของ Microsoft เนี่ยเราจะเห็นความน่ากลัวของมันมากๆนะครับว่าอนาคตของอาชีพนี้เนี่ยมันอาจจะตกงานกันยกใหญ่หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับการปลดพนักงานสาย tech จากบริษัทยักษ์ใหญ่ในซิลิคอนวัลเลย์นะครับที่ปลดออกไปเป็นจำนวนมากนะครับมันก็เห็นถึงความสั่นคลอนของสาขาอาชีพนี้แล้วนะครับว่าในอนาคตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอาชีพที่เราเห็นบูมการเงินเดือนเยอะๆในวันนี้เนี่ยอาจจะถูกลดบทบาทไปในอนาคตในช่วง 10 หรือ 20 ปีข้างหน้าก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นทักษะที่สำคัญที่มีการสัมภาษณ์นะครับขอวกกลับมาเข้าเรื่องการสัมภาษณ์ Sam Altman ว่าทักษะอะไรนะครับที่เด็กๆเนี่ยควรจะเรียนรู้ในยุคนี้นะครับคำตอบของเขาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทักษะแรกก็คือ resilience skill ซึ่งก็คือความยืดหยุ่นการที่เราล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการมีทักษะนี้เองเนี่ยจะช่วยให้รับมือกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าในอนาคตเนี่ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับซึ่งการมี resilience skill ก็คือทักษะที่คนทำงานยุคใหม่ต้องมีนะครับเพราะว่าต้องมีการรับมือปัญหาเฉพาะหน้ามีความยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการทำงานด้านอารมณ์นะครับก็จะทำให้เราสามารถอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงแบบอัตราเร่งได้อย่างแข็งแกร่ง ทักษะที่ 2 เป็นเรื่องของ adaptability นะครับหรือว่าความสามารถในการปรับตัวนะครับต้องมีความพร้อมอยู่เสมอนะครับที่จะปรับมุมมองหรือว่าวิธีคิดปรับแผนงานต่างๆเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปได้ง่ายนะครับรวมถึงมันเป็นการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีรวมถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในโลกแห่งอนาคตด้วย ทักษะที่ 3 เป็นเรื่องของ creativity นะครับก็คือความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆในโลกยุคอนาคตนะครับเพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง จำกัดเฉพาะคนทำงานที่อยู่ในสายศิลปะนักดนตรีหรือว่าศิลปินต่างๆเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะช่วยพัฒนาเราเองนะครับให้มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในที่ทำงานเรื่องส่วนตัวและยังช่วยให้ได้ใช้มุมมองที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อนนะครับพยายามที่จะค้นหามุมมองใหม่ๆนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ค้นพบบางอย่างที่ท้าทายวิธีคิดแบบเดิมๆได้นั่นเองนะครับทักษะที่ 4 เป็นเรื่องของ High Learning Rate นะครับต้องบอกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วความชำนาญ เดิมๆของเราในสาขาวิชาหรือว่าวิชาชีพที่เราเคยร่ำเรียนมาเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปนะครับซึ่งผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็เจอปัญหานี้ในยุคปัจจุบันแล้วนะครับเพราะว่าต้องมีการปรับมีการ reskill ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการที่เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะครับในโลกยุคอนาคตส่วนทักษะสุดท้ายในเรื่องของการใช้เครื่องมือต่างๆโอ้โหอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราอาจจะเห็นเครื่องมืออะไรมากมายนะครับที่ผมเห็นที่ใช้เทคโนโลยี AI เนี่ยโอ้โหเยอะมากๆตอนนี้การแต่งเพลงโอ้โหแค่เราใส่เนื้อร้องเข้าไปเรา generate เพลงออกมาได้เป็นร้อยเป็นพันแบบนะครับแล้วก็เพลงมันเพราะซะด้วยนะครับทำนองเนี่ยโอ้โหระดับอยู่ในบิลบอร์ดได้เลยนะครับเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันลดเวลาของเราแล้วก็ทำให้เราสามารถไปโฟกัสสิ่งอื่นๆได้นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เด็กๆนะครับที่ต้องเรียนรู้ในทักษะนี้ตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะครับกับเครื่องมือเหล่านี้ที่เราต้องเรียนรู้ไม่ควรยึดติดกับวิธีคิดแบบเดิมๆนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำทุกอย่างจนชินแต่ว่าเมื่อเรามาเห็นเครื่องมือเราอาจจะเปิดโลกไปเลยนะครับเครื่องมือหลายๆอย่างที่ผมพบเจอโดยเฉพาะเทคโนโลยี ChatGPT เทคโนโลยีการสร้างวิดีโอสร้างรูปเทคโนโลยี Deepfake หรือว่าการโคลนนิ่งเสียงอะไรต่างๆโอ้โหมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากมายมหาศาลนะครับและที่สำคัญ tool ที่เราเคยใช้จนชินแล้วในอดีตอย่างง่ายๆก็คือพวกโปรแกรม Word Excel หรือว่า Search Engine หรือว่า Voice Assistant ต่างๆนะครับตอนนี้มันมีฟีเจอร์อะไรต่างๆมากมายที่เราต้องปรับตัวในการเรียนรู้และต้องพยายามตามมันให้ทันนะครับว่ามันพัฒนาไปไกลถึงไหนแล้วบางครั้งเนี่ยเราเสียเวลากับเรื่องเดิมๆมานานมากนะครับโดยที่เราแทบจะไม่รู้เลยนะครับว่าเครื่องมือใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยมันช่วยลดงานเราไปอย่างมากมายและที่สำคัญนะครับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจผู้ที่เป็นผู้บริหารต่างๆเนี่ยเมื่อเห็นศักยภาพของเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องน่ากลัวนะครับเพราะว่าเมื่อเห็นศักยภาพของมันเนี่ยอาจจะเพ่งเล็งมาที่กลุ่มพนักงานเองก็ได้นะครับว่าพวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทักษะทั้งหมดที่ Sam Altman เองพูดถึงเนี่ยก็มีคนมาพูดเรื่องราวเหล่านี้เยอะมากๆแล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าทักษะไหนเป็นทักษะที่สำคัญแต่ว่าการที่จะส่งต่อไปให้เราเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งมันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้เคยพูดในพอดแคสต์หนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเรียนของสิงคโปร์พวกเขาเนี่ยสอบคะแนนพิซซ่าได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับแต่พวกเขาไม่เคยหยุดยั้งในการปฏิวัติการเรียนการสอนทักษะเหล่านี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยสิงคโปร์กำลังพยายามที่ นำไปใช้ในการเรียนของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่โฟกัสในสาขาวิชาหลักๆ ไม่กี่วิชาเหมือนในยุคอดีตต่อไปนะครับ เพราะว่าทักษะเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับเด็กๆในโลกอนาคตที่เราคาดเดาไม่ได้นะครับว่ามันจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วมากมายขนาดไหนนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของทักษะที่เด็กๆควรเรียนรู้ในวันนี้จาก Sam Altman ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ